สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูชยิน เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทำใบงานของคุณครูได้ไหมครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับของการเรียนจากที่บ้านนะครับ หรือ Learn from Home นะครับ ก็เนื่องมาจาก การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ คุณครู จะพาพวกเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหลัก ค่าประจำหลัก และค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยครับ นักเรียนสามารถบอกค่าประจำหลัก และค่าของตัวเลขตามค่าประจำหลักได้ นะครับ ทีนี้มาดูหัวข้อแรกกันเลยครับ หลักและก็ค่าประจำหลัก ในระบบตัวเลขฮินดูอาราบิก เราใช้เลขโดด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า นะครับ ในการเขียนตัวเลขแทนจำนวนใดๆ โดยใช้ค่าประจำหลัก ซึ่งค่าประจำหลักแต่ละหลัก จะมีค่าเป็นสิบเท่าของค่าประจำหลักทางขวามือที่อยู่ถัดไป นะครับ อธิบายง่ายๆก็คือ ค่าประจำหลักทางซ้ายมือนี่นะครับ จะมีค่าเป็นสิบเท่าของ ค่าประจำหลักทางขวามือนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักแรกเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือหลักหน่วยนะครับ ค่าประจำหลักหน่วยก็คือ หนึ่งนะครับ ทีนี้ค่าประจำหลักสิบนะครับ ก็คือจะมีค่าเป็นสิบเท่าของหลักหน่วย นั่นก็คือ สิบคูณหนึ่ง เท่ากับสิบ ค่าประจำหลักร้อยนะครับ มีค่าเป็นสิบเท่าของหลักสิบ นะครับ นั่นก็คือสิบ คูณสิบ นะครับ เท่ากับหนึ่งร้อย ค่าประจำหลักพัน นะครับ มีค่า เป็นสิบเท่าของหลักร้อยก็คือสิบคูณหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งพัน เช่นเดียวกันครับ หลักหมื่นนะครับ จะมีค่าเป็นสิบเท่าของหลักพัน นั่นก็คือนะครับ เอาสิบคูณด้วย หนึ่งพัน ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่น หลักแสนนะครับ มีค่าเป็นสิบเท่าของหลักหมื่น ก็เอาสิบ คูณด้วย หนึ่งหมื่น ก็เท่ากับ หนึ่งแสน นะครับ หลักล้าน ก็จะมีค่าเป็นสิบเท่าของหลักแสนนะครับ ก็เอาสิบคูณด้วย หนึ่งแสน ก็จะเท่ากับ หนึ่งล้าน หลักสิบล้านนะครับ ก็จะมีค่าเป็นสิบเท่าของหลักล้าน ก็เอาสิบคูณด้วยหนึ่งล้านก็จะมีค่าเท่ากับสิบล้าน หลักร้อยล้านนะครับ ก็จะมีค่าเป็นสิบเท่าของหลักสิบล้านก็เอาสิบคูณด้วยสิบล้านก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยล้านต่อไปหลักสุดท้ายครับหลักพันล้านนะครับก็จะมีค่าเป็นสิบเท่าของหลัก ร้อยล้านนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันล้าน นะครับ ทีนี้มาดูหัวข้อถัดไปครับ ก็คือค่าของตัวเลขตามค่าประจำหลัก ค่าของตัวเลขแต่ละตัวที่อยู่ในหลักต่างกันจะมีค่าต่างกันโดยค่าของตัวเลขแต่ละตัวจะมีค่าเท่ากับตัวเลขนั้นคูณด้วยค่าประจำหลัก นะครับ อ่าทีนี้มาดูตัวอย่างครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ดล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับ ค่าของตัวเลขแต่ละตัวมีค่าเท่าไหร่นะครับมาดูกันเลยครับมาดูที่หลักหน่วยก่อนครับ หลักหน่วยนะครับก็คือจำนวนไหนครับก็คือ สอง หลักสิบ สี่ หลักร้อยหนึ่ง หลักพันเจ็ด หลักหมื่น สาม หลักแสนสี่หลักล้านหนึ่งหลักสิบล้านสามหลักร้อยล้านสองและก็หลักพันล้านหนึ่ง นะครับทีนี้เวลาเราพิจารณาค่าของตัวเลขแต่ละตัวที่อยู่ในหลักต่างกันนี่นะครับเราจะต้องพิจารณาจาก หลักหน่วยเป็นอันดับแรกก่อนนะครับ ทีนี้มาดูกันเลยครับสองอยู่ในหลักหน่วยมีค่าสอง คูณด้วยค่าประจำหลักหน่วยนั่นก็คือคูณด้วยหนึ่งเท่ากับสอง ต่อไป สี่อยู่ในหลักสิบมีค่าสี่ คูณด้วยค่าประจำหลักสี่ก็คือคูณด้วยสิบเท่ากับสี่สิบ ต่อไปครับหนึ่ง อยู่ในหลักร้อยมีค่าหนึ่ง คูณด้วยค่าประจำหลักร้อยนั่นก็คือคูณด้วยหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งร้อย ต่อไปเลยครับ เจ็ด อยู่ในหลักพันมีค่าเจ็ด คูณด้วยค่าประจำหลักพันก็คือคูณด้วย หนึ่งพัน เท่ากับ เจ็ดพัน ต่อไปสาม อยู่ในหลักหมื่นมีค่า สามคูณด้วยค่าประจำหลักหมื่นก็คือ หนึ่งหมื่น นะครับก็เท่ากับ สามหมื่น ต่อไป สี่อยู่ในหลักแสนนะครับมีค่าสี่คูณด้วยค่าประจำหลักแสนก็คือ หนึ่งแสนก็เท่ากับ สี่แสน นะครับต่อไปหนึ่งอยู่ในหลักล้านมีค่าหนึ่งคูณด้วยค่าประจำหลักล้านนั่นก็คือหนึ่งล้าน นะครับเท่ากับหนึ่งล้าน ต่อไปสามอยู่ในหลักสิบล้านมีค่าสามคูณด้วยค่าประจำหลักสิบล้านนั่นก็คือคูณด้วยสิบล้านเท่ากับสามสิบล้าน ต่อไปครับสองอยู่ในหลักร้อยล้านมีค่าสอง คูณด้วยค่าประจำหลักร้อยล้านนั่นก็คือคูณด้วย หนึ่งร้อยล้านเท่ากับสองร้อยล้าน นะครับ ทีนี้มาดูครับหนึ่งอยู่ในหลักพันล้านนะครับมีค่าหนึ่งคูณด้วยค่าประจำหลักพันล้านก็คือคูณด้วย หนึ่งพัน ล้านก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ล้าน นะครับ ทีนี้เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับเรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ ตัวอย่างแรกครับจงเขียนเลขโดดให้ตรงตามหลักนะครับ จำนวนแรกครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ เช่นเคยครับเราต้องพิจารณาที่หลักหน่วยก่อนนะครับจำนวนที่อยู่ในหลักหน่วยก็คือ หนึ่ง หลักสิบ แปด หลักร้อย หก หลักพัน ห้า หลักหมื่น สี่ หลักแสน สอง ส่วนหลักล้าน สิบล้าน ร้อยล้าน มีไหมครับ ไม่มี ไม่ต้องเขียน ดูจำนวนต่อไปครับ เจ็ดล้านห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เหมือนเดิมครับ พิจารณาหลักหน่วยก่อนครับ จำนวนที่อยู่ในหลักหน่วยก็คือ เก้า หลักสิบ สอง หลักร้อย หนึ่ง หลักพัน ห้า หลักหมื่น ศูนย์ หลักแสน เจ็ด หลักล้าน หลักสิบล้าน หลักร้อยล้าน มีไหมครับ ไม่มี ก็ไม่ต้องเขียนนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างถัดไปครับ จงพิจารณาว่าเลขโดดที่ขีดเส้นใต้นะครับ มีค่าเท่าใดนะครับ อ่ะ มาดูตัวอย่างแรกครับ ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ก็คือ สี่ อยู่ในหลักหน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน อยู่ในหลักแสนใช่ไหม หลักแสนนะครับ ค่าของตัวเลขก็คือ สี่แสน นะครับ ตัดไปครับ ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ก็คือเลข ศูนย์ อยู่ในหลักหน่วย สิบ ร้อย พัน นะครับ อยู่ในหลักพัน ค่าของตัวเลขก็คือ ศูนย์พัน ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เฉยๆ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆครับ ก็ คิดว่าน่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ หลังจากที่ได้ดูตัวอย่างกันไปแล้วนะครับ แล้วก็ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะเป็นการแจ้งเตือนว่า ในสัปดาห์ต่อๆไปเนี่ยนะครับ คุณครูจะ ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรมา สอนพวกเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับวิทยาศาสตร์